เก็บเงินไม่อยู่แก้ด้วยวิธีนี้นะคะ รู้ไหมหลายคนค่ะเครียดและก็ซีเรียสกับเรื่องเงินมากเลย เพราะว่าบางทีมันรู้สึกตึงนะคะ รู้สึกว่า มี tension หรืออึดอัดเต็มไปหมดเลยบางคนก็ต้องใช้จ่ายนู่นใช้จ่ายนี่สักพักก็เดี๋ยวมีคนมายืมสักพักก็เดี๋ยวต้องมีเรื่องต้องจ่ายเดี๋ยวเรื่องนี้นั่นรู้ไหมวิธีแก้ที่ง่ายที่สุดคืออะไรรู้ไหมโฟกัสไปยังสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือโฟกัสไปยังสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกร่ำรวย เพราะอะไรเพราะมันไม่มีประโยชน์ที่จะมองไปในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ ไหมเข้าใจข้อนี้ไหมคุณลองคิดดูให้ดีนะมันมีประโยชน์ตรงไหนที่คุณจะไปโฟกัสเรื่องเครียดๆแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมาหรือโฟกัสเรื่องของว่ามีคนมายืมมีคนมาทำให้เงินฉันร่อยหรอลงทุกวันทุกวันนั่นแหละยิ่งคุณโฟกัสสิ่งใดแล้วก็ยิ่งสรุปสิ่งใดกับตัวเองสิ่งนั้นก็จะมีมากขึ้นเพราะนั้นคุณต้องโฟกัสแต่สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึก prosperity มั่งคั่งเหลือเฟือมีมากมายเหลือเฟืออย่างเช่นอาจจะเป็นเงินที่คุณเก็บไว้แล้วก็มันเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆโฟกัสไปยังจุดที่เพิ่มพูนนะคะข้อนี้จะทำให้คุณสามารถเก็บเงินได้อยู่โอเคไหมคะความรู้สึกของคุณมาก่อน สิ่งอื่นๆก็จะตามมาถ้าคุณรู้สึกแย่รู้สึกจน คุณไม่สามารถมั่งคั่งร่ำรวยได้คุณคุณไม่สามารถรู้สึกยากจนแล้วก็รู้สึกร่ำรวยขึ้นได้ถูกไหมคะแต่คุณสามารถรู้สึกมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็ร่ำรวยมากขึ้นได้ด้วยแน่นอนโอเคนะคะวิธีนี้ก็สุดยอดมากแล้วถ้าใครชอบแล้วก็ได้ผลอะไรไงก็มาบอกครูด้วยนะคะลูกศิษย์ครูมากมายที่ได้ผลกันเรื่องนี้คุณลองไปอ่านได้ในเพจข่าวดีสปายนะคะครูพลอยไพลินสปายก็ฝากไว้เท่านี้อย่าลืมไปโหลดแอป K O N P L Y นะคะในนั้นมีเกมยิ่งจ่ายยิ่งรวยนี่คือสิ่งที่ขัดแย้งกับคนทั่วไปเพราะเขาเชื่อไม่ได้ว่ายิ่งจ่ายยิ่งรวยจะเป็นอย่างไรเพราะนั้นคุณลองไปเล่นเกมนี้ดูก่อนมันเป็นเกมแล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้คุณรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือทำสิ่งนี้แล้วเงินก็จะเข้ามาขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ นับ ความสำเร็จและเงินเข้าเรื่อยๆมาบอกครูด้วยแล้วกันนะคะเงินเข้ามากี่บาทวันนี้เงินเข้ามาวันนี้เงินเพิ่มพูนเท่าไหร่พิมพ์มาบอกครูใต้คอมเมนต์นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะโฟกัสแต่ของที่ทำให้คุณรู้สึกเพิ่มพูนเท่านั้นบ๊ายบาย